ถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะสำหรับอาหารเสริมของ New v-solen by missnshop เนี่ยว่าคุณนิวยังทานอยู่ไหมนะคะ เริ่มทานตั้งแต่ตอนที่คลอดน้องเลยหรือเปล่าให้นมบุตรทานได้ไหมนะคะ บอกเลยว่าต้องให้ยานมก่อนนะคะ ถึงจะกลับมาทานได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้ไทก้าก็ขวบจะ4 เดือนแล้วนะคะ ก็คือไม่เอาเต้าแม่แล้ว แล้วก็แม่ยังมีนมสต็อกที่อยู่ในตู้นะคะ ให้ไทก้ากินนมแม่ได้ยาวๆนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ก็กลับมากินตัววีโซเลนได้สักพักแล้วนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันช่วยให้คุณแม่หลังคลอดเนี่ยกลับมาหุ่นเป๊ะได้เหมือนเดิมแบบเร็วมากนะคะสำหรับลูกค้าหลายคนนะคะ ที่เป็นคุณแม่หลังคลอดก็กลับมาหุ่นเป๊ะได้แบบไวมาก เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ได้เป็นคุณแม่หลังคลอดนิวว่าน่าจะลงง่ายกว่าอีกนะคะ วิธีการทานก็เหมือนเดิมนะคะ ก่อนอาหาร 10-15 นาทีครั้งละ 1 เม็ดก่อนอาหารทุกมื้อเลยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าฟิตอยากแบบลงเยอะๆแต่ว่าถ้าคนที่ผอมอยู่แล้วนะคะ เราก็กินแค่ตัวนี้ก่อนอาหารมื้อหนักเท่านั้น